สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็อยู่บ้านเนาะค่ะค่อยแพ็คของจัดของไว้ส่งลูกค้าแม่ชีวันโทรมาบอก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ก็ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ สั่งเบี้ยแก้กำไลหยกมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะท่านผู้ชมเนาะ สินค้าก็พร้อมส่งแล้ววันนี้นะคะ พร้อมส่งแล้ววันนี้รอบหน้าวันศุกร์ค่ะรอบหน้าวันศุกร์นะคะ
บอกแม่ว่าแม่ก็ได้ติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะฮะคุณแดง
ค่ะ
ใช่จะเหมือนว่าไปแม่ไม่เคยโกหกนะคุณแดงแต่ว่าที่บอกไปแม่ก็อยากให้ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็อยากให้ได้
ที่งวดมาบอกเจ๊แดงไม่ถูกใช่ไหมแม่
มันเป็นอย่างนั้นนะแม่ก็พูดกับเฒ่าแก่เขาที่มาขายเลขเขามาหาแม่ทุกวันนะมาทุกวัน วันนี้เดี๋ยวก็มาแล้วโทรมาเดี๋ยวก็มา
เหรอถูก
ที่แก่ขายเลขเฒ่าแก่ใหญ่เลยนะที่เขา มา สนิทกับแม่นะ
โอ
เขามาเลขกับแม่เนี่ยนะเขามาเลขกับแม่แล้วก็สนิทกัน
้
ทีนี้ไม่นั่นนะคุณแดงถ้าไม่จำเป็นว่าเรื่องโกหกแม่ไม่ทำเพราะว่า
ค่ะแม่
แม่ก็อยากให้คุณแดงได้แล้วก็คนอื่นเขาก็อยากให้เขาได้เนาะคุณแดงเนาะว่าไหม
ค่ะใช่ค่ะแม่
การที่ไปมันไม่ใช่ของดีนะคะคุณแดง
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราไม่แน่จริงเราก็ให้ไม่ได้นะคุณแดง
ค่ะ
เสียทั้งเราด้วยเสียทั้งคุณแดงด้วย ทีนี้แม่ก็คิดอยู่ว่าจะบอกคุณแดงนี่ไม่ใช่งวดนี้นะท่านมาเข้าฝันแม่เนาะคุณแดงสองงวดใช่ไหม
ค่ะแม่
สามอยู่สามเนี่ยอยู่ อะไรเขาเรียกหลักหน่วย สามนี่อยู่หลักหน่วยนะอยู่หลักหน่วยนะ
รอบนี้เดี๋ยวแม่
ว่า คะ
รอบนี้ใช่ไหม
ต่องวดเลยนะคะคุณแดงสามอยู่หลักหน่วยนะคะคุณแดง ค่ะทีนี้คุณแดงจะเอาเลยไหมถ้าให้แล้วท่านให้เลยนะ
ค่ะได้ค่ะแม่เอาเลยค่ะ
53นี่คือตัวหลักนะคุณแดง
ค่ะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเจ๊แดงเขียนก่อนนะคะ
เขียนเลยนะคะ
53 ใช่ไหมแม่
53นี่คือตัวหลัก
ค่ะตัว
แล้วก็ อีกอย่างก็05นะคะคุณแดงอันนี้05นี่มันจะเป็นคนละหลักนะถ้าจะมาด้วยกันก็คือมา503ไปอย่างนั้นนะคะคุณแดง
ค่ะ ห้า
แต่ ว่าเลข3นี่มันจะอยู่หลักหน่วยใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนไว้นะแต่ไว้หน้าเนี่ยไว้หลักร้อยเนี่ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะคุณแดง
ค่ะแม่
มีเลขมันจะมีแค่นี้แค่ว่า383
383
53แล้วก็
383แม่
583เนี่ยคุณแดงเอาไว้เลย583 แล้วก็อีกตัวหนึ่ง953มีแค่นั้นแหละคุณแดงมีแค่นี้จริงๆที่จะมาหลักร้อยนะหลัก
ค่ะ
สิบ เออแต่สามนี่อยู่หน้าท่านบอกอย่างนี้นะฮะคุณแดง
อยู่หลังนั่นนี่แม่
เออว่างั้นเนี่ยว่างั้นเนี่ย
อยู่หลังนั่นเนี่ยไม่ใช่อยู่หน้า
เออแม่ก็ไม่เข้าใจ
<laughs> เหรอเออท่านบอกว่าสามอยู่หลัง
สามอยู่หลักหน่วยว่างั้นไหม
อ๋อสามหลักหน่วยอ๋อ
เออสามหลักหน่วยว่างั้นนะฮะคุณแดง
อ๋อค่ะ
แม่ว่ามา53นี่แม่ว่าแม่ไม่ชอบ53มากเลยเพราะว่าเลขมันขึ้นห้าไงฮะคุณแดงเลขของแม่เนี่ยมาห้า
อ๋อ ถ้ามาก็
หมดสามนั้นตรงเป๊ะเลยนะคุณแดงโอ้ยแม่ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกตัวเดียวนะคุณแดง แม่ซื้อสองรอบสามรอบไม่ซื้ออยู่นั่นแหละตัวเดียวนะ
ถูก ตัว ตัวไหนแม่
93นั่นน่ะ
ตอนมันออก93เหรอ
น่า
ทำไมไม่โทรมาบอกเจ๊แดง
ก็ขึ้น เจ๊แดงไม่เกรงใจเพราะว่าแม่ให้เลขไม่ถูกวันนั้นแม่ก็ไม่กล้านี่ก็ยังไม่กล้าบอกนะคิดแล้วคิดอีกลูกเลยบอกว่าแม่ก็บอกคุณแดงมั่งสิ แม่ก็บอกคุณแดงเผื่อคุณแดงเขาจะได้บอก
ค่ะ
FC ให้เขาถูกบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แม่ก็พูดกับเฒ่าแก่เขาเฒ่าแก่เขาเลยบอกว่าแม่ก็บอกไปสิโอ้แม่ก็น้อยมันให้ไม่ถูกก็เกรงใจคุณแดงกลัวคุณแดงหมดเงินแม่ก็ว่าอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้มานั่งคิดอยู่เนี่ยเอ๊ะจะบอกดีไหมพอดี <laughs> นึกยังไงไม่รู้ กดแล้วนะเมื่อเช้ากดแล้วเลยลบเลย
บังเอิญนั่งเฝ้าโทรศัพท์อยู่แม่
<laughs> แล้วปกติคนแดงจะรับไหมเนาะงั้นก็จะไม่รับเห็นเรียกไม่ถูกก็ช่างมันเถอะเนาะคนแดงได้ไม่ได้ก็ไม่ว่ากันเนาะเราก็ไม่รู้นะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
93ก็ถูกงวดที่แล้วถูกไหมแม่
93แล้วแม่ได้เยอะอ่ะ
เนาะ
แม่บอกไม่
โอ้ย
ซื้ออีกไงบอกคุณแดงนะไม่ซื้อแล้วซื้ออีกเจ้ามือบอกเอ๊ะจะไม่ซื้อหลายรอบตัวเดียวเขาว่านะ
อืม ค่ะ
หลายรอบตัวเดียวจังแม่ซื้อแล้วซื้ออีกมันมา93ตรงๆเลยนะคุณแดง
อืม
งวดนี้ก็เหมือนกันนะคุณแดงงวดนี้เหมือนกันเนี่ยมา53ตรงๆนะ
อืม
แต่แม่กว่าจะ05ด้วยล่ะ
สาธุขอให้มาเนาะแม่เนาะ
ฮะ
ขอให้มานะงวดนี้เนาะ
คุณแดงติดตามนะท่านให้
ไอ้งวดที่แล้ว04นะแม่กับ31ถูกไหม
ไม่ซื้อแต่ไอ้เลขล่างเนี่ยไม่ซื้อ3อะไรไม่ซื้อ34กับ
ค่ะ
32เลขล่างนะซื้อแค่นี้ทีนี้เลขบนไม่ซื้อไม่ถูกนะงวดที่แล้วแต่ทีนี้ท่านก็ให้วันจะออกกันนะคุณแดง
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ซื้อไม่ถูกไม่ซื้อ507แล้วแม่ก็ซื้อ 509มีแค่นี้แหละ
อืม อ๋อ เอา09 ออกออมสินออกงานลาวไปเมื่อคืนแม่
ทีนี้ เอาเหรอ
ใช่
แล้วทีนี้วันจะออกนะวันจะออกบ่ายโมงแล้วนะคุณแดงมาขึ้นโทรศัพท์ของแม่ใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ ใช่ไหม
มาขึ้นโทรศัพท์ สีแดงแดงแล้วก็ ขึ้นนะคุณแดงแล้วก็ดับไปแล้วก็ขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแดงแม่ก็เอ้า ตายแล้วนี่ท่านให้เลขหรือเปล่าเนี่ยแม่ก็สงสัยนะคนนี้ไม่ซื้อเลขไม่ถูกนะตอนแรก
ค่ะ ใช่ค่ะแม่
ทีนี้มาขึ้นแม่ก็เลยโทรไปหาเจ้ามือเลยบอกเจ้ามือลงตัวนี้ให้หน่อยไม่ได้ได้โต๊ดนะคนแดงแม่ไม่ได้ซื้อสองตัว
ค่ะ
เลยได้โต๊ดโม้ยท่านก็เมตตาอยู่ไม่ซื้อเลขไม่ถูกกลับมาขึ้นโทรศัพท์ให้นี่แหละคุณแดง
ค่ะ
โอ้ บุญหลายเลยวะ
งวดนี้มั่นใจเหมือนงวด93ใช่ไหมแม่
53นี่แหละมั่นใจมากๆเลยนะคะคุณแดงเลขมา3จริงๆนะคุณแดง
งวดนี้ใช่ไหม
แม่มั่นใจ53นะคุณแดง แต่ทีนี้ทำไมถึงมาศูนย์มาติดใส่ถ้าศูนย์แล้วก็คือจะอยู่หลักร้อยนะคุณแดง
ค่ะ ค่ะ053นะแม่ มันก็ 03
แม่ว่า 053เนี่ยเอาไว้แล้วกับ953นะลุงนะ
ค่ะ
กับ853นะลุงนะ
ค่ะ
3มันจะอยู่หลักหน่วยไง
ค่ะแม่
ถ้าไม่ใช่83นี่ก็อย่าลืมนะคุณแดงนะ83นะ
83ให้ตัดเล่นนะแม่ เมื่อคืนนี้ออก09นะแม่ออมธกสเอ้ยหวยลาว
นั่นแหละ โอ้ยนี่แหละเรียกของแม่น่ะขึ้นมาอย่างนี้แม่509 ทีนี้แม่ก็ซื้อ509ที่ทุกคนให้เก็บน้องแม่ก็เอาเก็บใส่มา 507แค่นี้แหละคุณแดง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ซื้อนะ
ค่ะ
พอดีเรียกมาขึ้นให้ก็เลยได้ทุนคืนแม่ไม่ได้มากนะเพราะว่าแม่คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องมันน่ะ
ค่ะ
เสียดายอยู่เมื่อวานนี้โอ้ขึ้นอย่างเมื่อวันเรียกออกขึ้นอย่างงาม <laughs> เราก็ไม่ได้คิดเลย คือชอบเนอะชอบ507 50
แล้ววันใกล้หวยออกจะขึ้นอีกไหมแม่
ไม่ให้แล้วให้เลยคุณแดง
ค่ะ เนาะ
ให้แล้วให้เลยถ้าให้แล้วเป็นอย่างนั้น
ซื้อ53ติดไว้
ถ้าหากเราซื้อไม่ถูกตัวนี้แต่ท่านบอกอย่างนี้ท่านไม่เปลี่ยนนะคุณแดง ไม่เปลี่ยนนะ
ค่ะแม่
ทีนี้คนที่เขาเช่าบ้านแม่อยู่ใช่ไหมคะคุณแดงพอดีแม่ย้ายมาอยู่หลังใหม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ทำห้องพระทำอะไรเรียบร้อยทีนี้แม่ก็เลยยังไม่ได้เก็บของห้องพระนี่แม่ยังไม่ได้เก็บของมาเลยใช่ไหมอ่ะห้องพระก็เอาเป็นห้องหนึ่งแล้วก็ใส่กุญแจไว้แล้วก็ให้คนเช่านะเขาอยู่เป็นของบ้านแม่มี3ห้องบ้านหลังนั้นแม่ก็เลยให้เขาเช่าห้องนี้อย่าไปแตะต้องนะแม่ว่าอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
พอดีคนที่เขามาเช่าอยู่แล้วเขาไม่ปฏิบัติแม่คุณแดง เขาไม่ปฏิบัติแม่บอกให้ปฏิบัตินะเพราะว่าเทพท่านอยู่ที่นี่นะแม่ก็ว่าอย่างนี้นะท่านอยู่ที่นี่ถ้าเธอทำดีนะเธอจะมีโชคแม่นี่อยู่ที่นี่มีโชคตลอดเลยนะแม่ก็ว่าอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เขาก็อยู่แล้วเขาก็เจ็บก็ป่วยแล้วก็มีแต่เรื่องแล้วของระแหงตลอดเขาอยู่มาปีนึงนะคะคุณแดง
อืม
ตั้งแต่แม่ไปออกจากวัดมานะเขาก็เลยไปเช่าบ้านแม่อยู่ทีนี้ พอเขาก็เลยไปดูหมอเมื่องวดที่แล้วนี่แหละ ไปดูหมอเขาเลยบอกว่าหมอดูทักเลยบอกเจ้าอยู่ไม่ได้หรอกบ้านหลังนั้นน่ะเจ้าที่แรงแล้วก็เธอไม่ปฏิบัติคนก่อนเขาปฏิบัตินะไอ้เจ้าบ้านคนเก่าเขาปฏิบัติเพราะงั้นไอ้เจ้าน่ะไม่ปฏิบัติอยู่ไม่ได้หรอกหนีเลย
อืม
ถ้าไม่อยู่เธอจะเดือดร้อนนะเขาขอออกเมื่อวานนี้นะฮะคุณแดง
ใช่ไหม
เออเขามาออกแล้วก็มาขนของทีนี้แม่ เขาโทรให้แม่ไปดูว่าแม่ขอออกเลยนะเพราะว่าหนูไปดูหมอมาท่านทักอย่างนี้จริงของท่านว่างั้นแต่ว่านะมีแต่เรื่องแม่หนูอยู่ไม่ได้แล้ว
อื ม
เอาก็เธอไม่ปฏิบัติแม่บอกให้เธอปฏิบัติไหว้พระนั่นห้องพระแม่ยังไม่ได้เอาไปเลยทีนี้หมอดูเลยบอกว่าให้เจ้าของเขามาเอาของออกจากบ้านซะนะไม่งั้นเธอจะลำบากว่างั้น
อืม
แม่ก็บอกว่าเธอไม่ปฏิบัติเขามาอยู่ใหม่ๆบอกเลขเขาสองงวดแล้วคุณแดงเขาก็ถูกทั้ง
ใช่ อืมเนาะ
ทีนี้ต่อมาเขาเอาหมาเข้าไปเลี้ยงในบ้านเรื่องมันนะ แล้วก็
อืม
ทั้งอันหมาก็ไปนอนอยู่ในห้องติดกับห้องพระแม่นะ
ค่ะ
ทีนี้เธอทำอย่างนี้ไม่ได้นะบ้านแม่เนี่ยจะเอาของอย่างนี้เข้ามาบ้านแม่ไม่ได้เธอแดง
อืม
เราทำอะไรเราตั้งมั่นเนี่ยไม่ขัดสนหรอก
ค่ะแม่
ลูกของลูกเต้าของแม่ก็อยู่สบายนะฮะคุณแดงการปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งการทำบุญนะคุณแดงเราจะเป็นสมบัติของคนชาวบ้านก็จะได้ดูได้เห็นว่าเรานี่เป็นคนยังไงการทำบุญนี่เป็นการเสียสละนะคุณแดง
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่
ถ้าเราเสียสละแล้วอยู่ไม่ได้หรอก
สละเวลา
สละเวลาทั้งสละเงินการใส่บาตรไม่ใช่บาทสองบาทนะคุณแดง
ใช่ ค่ะ
การใส่บาตรเนี่ยการทำบุญนะไม่ใช่บาทสองบาทนะคุณแดงถ้าคน
ใช่ วันนี้เจ๊แดงก็ทำบุญเร่งทำบุญค่ะ ตอนนี้
เร่งทำบุญนั่นแหละแม่ก็เร่งเหมือนกันเพราะว่ามันถึงวัย
เร่งทำบุญ มีโอกาสแล้วต้องเร่งทำบุญแม่
โอ้แม่พูดมาแล้วขนลุกเนี่ยท่านเอาของท่านเอาวางไว้อยู่ข้างหน้าแม่เนี่ยเอาของมาจากห้องนอนห้องพระทั้งนั้นบ้าน
อืม อยู่ อยู่ดีๆเราก็ได้บุญนะปู่มาบอกให้ซื้อชุดไอ้นาคมาให้นาคหน่อยอู้ปู่เอาบุญมาให้นะเนี่ยก็เลยซื้อชุดนาคมาให้เขาสองชุดเมื่อวานเนี่ย เออได้บุญ
แล้วเธอได้เยอะไหมล่ะลูก
ก็ไม่ได้ทุนแม่ไม่ได้ทุนเลย
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ยแม่ขนลุกเลยพระหัตถ์เขาเดินเขาจุดธูปได้405ตัวเดียวกับแม่
ใช่ไม่ซื้อเลย <laughs> แต่ซื้อ04ไว้ก่อนหน้านั้นนึกว่าตัวเองไม่ถูกนะแม่ เออมาดูใบละเออถูกนี่วะ เนี่ยก็ยังดีไม่ถึงก็ยังขาดทุนเยอะ
ดีใจด้วยนะลูกนะแม่เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงคนแดง
เออ ค่ะ ค่ะ
แม่ขอให้ถูกเลยเยอะเธอจะไปเยี่ยมแดงแม่คิดถึงคิดถึงนะคนแดง
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่สาธุค่ะแข็งแรงก็มาค่ะแม่แต่ต้องนัดก่อนเผื่อ
อยาก ไปอยู่
บางวันไม่ได้อยู่บ้านเนาะ
อยาก
ต้องโทรมาบอกก่อนว่าจะมา
มันไม่มีใคร อันไม่มีใครขับรถต้องคุณแดงลูกเขาไม่ว่างเขาทำงาน
อ๋อ ค่ะ ค่ะได้มีโอกาสแม่ผ่านมาทางนี้นะคะ
ก็คุณแดงก็มีโอกาสก็มาเยี่ยมแม่เด้อคุณแดงเด้อ
ค่ะ อยู่ที่ไหนนะแม่
อยู่อำเภอชุมแพลูก
ชุมแพนู่นเหรอเออถ้า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่จะไปแล้วมาเธอจะเห็นว่าแม่อยู่ยังไงทำยังไงไม่ใช่แม่
ค่ะค่ะถ้ามีโอกาสไปใกล้จะโทรหานะคะแม่
ป้านั่นแหละมาเถอะลูกแล้วก็ติดตามแม่นะไม่ค่อยพลาดนะคุณแดง
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะแม่
ไม่ค่อยพลาด
โอ้ยงวดถูกไม่ส่งมาเลย เออ
โอ้ยเดี๋ยวนี้แม่ก็คิดแล้วคิดอีกขนาดเมื่อเช้าจับโทรศัพท์จะโทรหาคนนี้แม่ยังหยุดเลยนะยังหยุดไม่เอานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมาแบ่งปันแบ่งบุญห้าแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พอคิดขึ้นมา